สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ มื้อนี้ก็อยู่ในห้องส่งคือเก่าค่ะพี่น้อง อันสระผม เพิ่งสระผมค่ะพี่น้อง สระผมอาอ้อยก็บ่เข้าร้านเข้าหยังหรอก บ่เป่าบ่หยังผม มาสางอยู่ในรถเอา เปิดแอร์แล้วก็สางผมเอาค่ะพี่น้อง อาอ้อยมีแต่มัดผมบ่ค่อยปล่อยผมแหมพี่น้อง อืม มื้อนี้ก็ เป็นวันจันทร์ค่ะ ใส่สีเหลืองนะคะ ก็ คุยกับพ่อแม่พี่น้องในห้องส่งอาอ้อยนะคะ ห้องส่วนตัวค่ะพี่น้อง เว้าสู่กันฟังค่ะ เอ่อ เว้าเรื่องชิลๆแหละพี่น้องบ่มีหยังมากมายดอก <coughs> มื้อเช้าน่ะคุณยายเอาน้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้งกับอัน กล้วย ให้อาอ้อยกิน เฟียนๆคอจักหน่อยนะคะ เสียงแหบ อาอ้อยก็ขอบคุณแฟนคลับ น้องขอบ่ระบุ ชื่อนะคะบ่ บ่ระบุชื่อน้องเขาแต่น้องจะรู้อยู่หรอกค่ะอาอ้อยขอบคุณหลายๆค่ะเพิ่นโอนเงินมาให้อาอ้อยซื้อไมค์พี่น้อง เดี๋ยวนี้ยังบ่มาหรอกสิซื้อมื้อนี้ล่ะ อันสิสั่งวันจันทร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ยากยากขายของนู่นนั่นนี่บ่ได้เซาค่ะพี่น้องเมี้ยนบ้านเมี้ยนช่อง แต่งานจบมามันก็ข้ามมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว อาอ้อยก็ อาอ้อยก็อันนั้นอาอ้อยก็เมี้ยนบ้านเมี้ยนช่อง ยังบ่มีเวลาน้องเพิ่นโอนเงินมาให้อาอ้อยก็จะ มีเวลาก็คืออยู่ที่ทำงาน แล้วอาอ้อยก็สิมาหาเบิ่งไมค์ สิซื้อไมค์ไมค์เสียบเนี่ยเสียงมันสิได้ดังๆเนี่ย ก็ขอบคุณน้องนะคะ ให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ดังคือเสียงที่ส่งไมค์มาให้อาอ้อยนะคะ ให้มีชื่อเสียงโด่งดังเฮ็ดหยังก็ได้ ดังในสิ่งที่ดีแล้วก็ ให้ชีวิต มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะสำคัญค่ะมีเงินหลายปานใดถ้าสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงก็คือเก่าพี่น้อง เจ้ามีเป็นมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็คือเก่า <coughs> ถ้าร่างกายเจ้าบ่แข็งแรงต้องคิดดีทำดีค่ะพี่น้อง คิดในสิ่งดีๆทำในสิ่งดีๆจิตใจเฮามันก็จะดีค่ะ อาอ้อยบ่บ่ได้คิดหยังหรอก คิดแต่ว่ามื้อนี้วันนี้วินาทีนี้เฮาสิดำรงชีวิตไปแบบใดแค่นั้นค่ะ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังนะคะอาอ้อยดีใจอาอ้อยดีใจเอ่อ กับแฟนคลับที่ติดตามช่องอาอ้อยนะคะ กับคอมเมนต์มาให้อาอ้อยโอ้ยขอบคุณหลายมาล้ำมาเหลือพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆให้กำลังใจอาอ้อยหลายอย่าง คนถูก คนที่เขาถูกอันนั้นมานี่ มันดอยนะมันน้อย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  แต่ว่าก็สู้ค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญนี่ การกระทำ คืออาอ้อยพูดว่าการกระทำดีกว่าคำพูด แม่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดด้วยความจริงใจแค่นั้นแหละบ่มีเสแสร้ง อาอ้อยก็เฮ็ดด้วยความจริงใจคือคือเป็นกิจวัตรประจำของอาอ้อยนะพี่น้องเว้าซะมันแล้วอาอ้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเพียงแต่ว่าอาอ้อยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพอหลังจากนั้นสาศาลเทพรักษ์พี่น้อง แถวหนองประจักษ์นะคะ ขี่ผ่านก็ยกมือไหว้แต่น้อยๆตอนสมัยเรียนหนังสืออยู่ จนเฒ่าค่ะเดี๋ยวนี้อาอ้อยอายุห้าสิบสามปีนะคะ อายุห้าสิบสามปีแล้ว อันนี้สมัยอาอ้อยเรียนหนังสือพี่น้องอันนี้ก็เว้าสู่กันฟังเด้อจ้ะ อาอ้อยเรียนหนังสือโรงเรียนสตรีอุดมวิทยาของจังหวัดอุดรธานีเป็นโรงเรียนแม่ยิ่งค่ะ อาอ้อยเรียนอยู่ อ่า ในเมืองนี่แหละนั่งรถสองแถวมาเรียนหนังสือทุกมื้อทุกมื้อแล้วอาอ้อยก็ยกมือไหว้ศาลเทพรักษ์ ตลอด อาอ้อยก็อธิษฐานเอา มีเทื่อหนึ่งแต่ว่าก็เป็นเรื่องจริงสิ่งที่อาอ้อยอธิษฐานไว้ก็เป็นจริง เป็นเรื่องจริงเลยค่ะ <coughs> อาอ้อยขี่รถสมัยนั้นเรียนจบสตรีอุดมมหนึ่งถึงมสามแล้วอาอาอ้อยก็ไปเรียนต่อโรงเรียน พาณิชย์พาณิชย์พาณิชการ โรงเรียนพาณิชย์นะพี่น้อง <coughs> อยู่ บรรจันทร์อาอ้อยเรียนจบโรงเรียนพาณิชย์นะคะ บัดทีนี้ ตอนนั้นยังบ่เรียน เว้าหลังคืนหลังค่ะพี่น้องพอเรียนจบมสามนั่งสองแถวไปเอ๊ะ สิดำรงชีวิตจั่งใดน้อ เฮ็ดจั่งใดค่อยสิ อ่ามีการมีงานเฮ็ดสิจบมสามแล้วเดะคิดเดะ ว่าเราสิเรียนต่อไปด้านใดเราถนัดด้านใดเพราะเรียนจบมสามหมู่ก็ถามว่าอ้อยเจ้าของสิเรียนต่อไสนู่นนั่นนี่ อาอ้อยก็สิไปต่อราชินูก็โอ้ยเรียนหนังสือก็บ่เก่ง สิไปต่ออุดรพิทย์ ก็เรียนหนังสือบ่เก่ง เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนดังของจังหวัดอุดรค่ะพี่น้อง ว่าเจ้าของเรียนหนังสือบ่เก่งเจ้าของก็เลย บ่บ่บ่ไปสอบบ่ไปหยังอาอ้อยก็เลยหันมาเรียนสายสามัญโอ้สายอาชีพ ก็ไป ไปสอบอาชีวะบ่ทันพี่น้อง อาอ้อยไปสอบมันมันสิมีวันวันที่สมัครสอบอาอ้อยไปสอบบ่ทันบ่ทันแม่ก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังก็ไปเรียนโรงเรียน อันบรรจันทน์ว่าซั่นเขาว่าโรงเรียนบรรจันทน์อยู่ไส ติดติดที่ทำงานพ่อซั่นพ่ออาอ้อยทำงานอยู่โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ใกล้กันกับโรงเรียนบรรจันทน์เวลาไปโรงเรียนก็สิได้นั่งรถไปกับพ่อว่าซั่นก็ได้ไปอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าอ้อยตื่นสาย ตื่นสายพ่อนี่ตื่นแต่เช้าเนาะทหารเนาะไปเข้า ไปเข้าแถวเด้ อาอ้อยก็ซั่วสินู่นนั่นนี่เนาะสมัยตอน ยังน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง ทุกคนบ่มีสิ่งหยังที่ดีทุกอย่าง ตอนน้อยๆบ่ได้เกเรเดะแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่า เฮาตื่นเช้ามาเฮาต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันบ่ทันพ่ออยู่แล้วเพราะว่าพ่อต้องไปทำงานแต่เช้าเพิ่นไปแต่หกโมงพุ่นเด้พี่น้องหกโมงโมงหนึ่งพุ่นน่ะจั่งเฮาไปนี่ก็ประมาณโมงกว่าพุ่นเด้เฮาไป ก็เลยบ่ไปพร้อมพ่อ หลังจากนั้นอาอ้อยก็ ขี่รถไปโรงเรียนตลอดบ่ไปกับพ่อเดะบัดนี้นั่งรถสองแถวไป ผ่านบริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่ ในจังหวัดอุดรนี่ล่ะ เขาขายรถพี่น้องขายรถยนต์โอ้ยเห็นพนักงานใส่ชุดงามงาม โอ้ยอยากหุ่นดีอยากใส่ชุดคือเขา เวลาเวลาเสาร์อาทิตย์ไปเดินสิก็จะไปบริษัทนี่ล่ะ เขากับพี่เซ็นขายรถขายล่านู่นนั่นนี่ ในใจคิดตลอดอยากเก่งคือเขาอยากนู่นอยากนี่คือเขา มันเป็นแรงบันดาลใจของเราฝังเฮามาก อยากทำงานบริษัทนี่เด้บริษัทนี่คืองามคือหรูเป็นห้องแอร์กระจกอ้อมโอ้ยเป็นความฝันเลย เชื่อบ่พี่น้องพ่ออาอ้อยเรียนจบพาณิชย์บรรจันทร์ อาอ้อยไปหาสมัครงานบัดเนี่ย พักได้ประมาณปีหนึ่งนี่แหละอยู่บ้านซื่อๆนี่ปีหนึ่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปตามภาษา วัยรุ่นเนาะสมัยนั้น อาอ้อยก็เลย โอ้ยไปหาสมัครงานไปเดินหาแยกพี่น้องไปเจอ ห้องตึกห้องหนึ่ง ติดป้ายว่ารับสมัครพนักงานขายว่าซั่นอาอ้อยเลยไปสมัครพอไปสมัครเสร็จแล้วฝ่ายบุคคลเลยบอกว่าให้ไปสมัครตึกอยู่ตรง ตรงกลางๆเป็นสะพานนะคะ เป็นสะพานสะพาน สะพานเราก็จะมีลานใหญ่ๆเป็นห้องกระจกหมดว่าซั่น อันฝ่ายบุคคลอยู่ร้านนี่บอกว่าซั่นพี่น้อง พอไปเสือกเป็นร้านที่อาอ้อยน่ะ อธิษฐานไหว้ศาลเทพรักษ์ ยามขับนั่งรถสองแถวมาเรียนหนังสือว่าผู้ข้าอยากทำงานอยู่บริษัทนี่พี่น้อง เอาไปมาอาอ้อยได้เฮ็ดงานอยู่บริษัทนี่ สิบแปดปี เนี่ยบริษัทนี่ ก็ได้ทำงานอยู่อุดรอยู่บริษัทนี้มาทั้งหมดสิบแปดปี เป็นบริษัทขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ที่ดัง เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุดรธานีนะคะอาอ้อยเฮ็ดมาทั้งหมดสิบแปดปี ค่ะ อาอ้อยก็ได้เลยลาออกลาออกก็ไปอยู่บริษัทอื่นที่เป็นคู่แข่งกับบริษัทนี้อีก หลายปีอยู่ค่ะก็ไปเป็นผู้จัดการ แล้วก็มาเฮ็ดโอ้หลาย อาอ้อยทำงานบริษัทหลายบริษัท ส่วนมากก็เป็นผู้จัดการนะคะ บริหารบริหารให้เพิ่น เนี่ยก็เว้าสู่กันฟังกับพี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่อาอ้อยใฝ่ฝันเป็นสิ่งที่อาอ้อยตั้งใจมันก็ได้สมดังที่อาอ้อยตั้งใจไว้อีหลีพี่น้อง อาอ้อยก็ได้เอามาแชร์มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังก็อยากเว้าสู่ฟังค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า ค่ะพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกับอาอ้อยนะคะ ข้าวเที่ยงค่ะพี่น้องออกไปข้างนอกก็ซื้อมากินอยู่ที่ทำงานนะคะ แล้วก็ อันนี้เพิ่นเอามาฝาก อืม แต่ไม้อยู่ที่น้ำมันเพิ่นนึ่งบักอึมาให้อาอ้อยกินนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า ค่ะพี่น้องมา ก๋วยเตี๋ยว มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อจ้ะแซ่บๆ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวหมูอยู่ หน้าธนาคารออมสินแซ่บ ช่วงนี้พักเที่ยงแล้วพี่น้องบ่มีราษฎร ช่วงพักก็จะบ่มีราษฎรเข้ามาเสียงค่อยเด้อพี่น้อง
เบิกไปได้ยี่สิบหกล้านแล้วเปิดรับบริจาคสามสี่หมื่น พวกกับบริจาคดีเนาะ
อันยวดอยู่ช่องแปดแม่ได้สามสิบห้าล้านแล้วแม่
เบิกไปได้ยี่สิบหกล้าน
ช่อง ช่องช่องแปดสามเมื่อคืนนี่สามสิบห้าล้าน เบิ่งเบิ่งไฟนี่ยี่สิบกว่าล้านบ่
ยี่สิบหกล้านเลยล่ะ ยากสิซื้อต้นจักสิซื้อต้นใด ร้อยคูณร้อยเท่านั้นจังสิเรื่อย ร้อยบาท ร้อยโตก็ได้